ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมพงพันธ์พระบ้าน เอ้ยพงพันธ์พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกเจ็ดห้า ก็มีพระมาหลากหลายให้พี่พี่ได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะครับผมก็พี่พี่คนไหนเข้ามาแล้วก็มาเลือกมาชมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มีพระมาให้พี่พี่ได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดใหญ่ๆเลยนะครับผมก็พี่พี่คนไหนเข้ามาแล้วชอบโทรปิดผมได้เลยนะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะครับผมค่อยปิดนะถ้าองค์ไหนดูแล้วไม่ชอบดูไม่ถูกใจก็ผ่านก่อนนะครับผมอย่าลืมผมฝากช่องลูกชายณัฐพงษ์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับผมและอีกช่องหนึ่งของผมก็พงพันธ์พระเครื่องเอ้ยพงพันธ์พระบ้านนะ ก็มาเลือกมาที่องค์แรกเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาไปพี่กันนะก็เลือกองค์แรกนี่ผมเอาจอบใหญ่เลยก็แล้วกันนะผมเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ครับผมนี่เป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นี่จอบใหญ่องค์นี้สวยเลยนะนี่สวยๆเดิมๆเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะเป็นผ้าผ่านสภาพการใช้หน่อยนะครับผมเป็นผ่านการใช้แบบนี้นะครับผมนี่ ผ่านการใช้แบบนี้เลยนะนี่นะนี่ผ่านนี่แบบนี้เลยนะนี่หูปิงสวยๆเลยนะ หูปิงสวยๆแบบนี้เลยนี่นี่ดูด้านหลังอ่ะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่หนึ่งเอาสี่ร้อยบาทครับผมต่อไปองค์ที่สองครับผมองค์ที่สองนี่ผมได้นี่มาอันนี้เป็นพระ ปิดตาครับผมปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับผมนี่ผงคุกลักนะ ดูนะมีเม็ดแดงๆมีเม็ดเม็ดลักเม็ดอะไรแบบนี้นะครับผมนี่องค์นี้สวยๆเลยนะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ผมว่านี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะมีหูแบบนี้นะน่าจะเป็นสายอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วนะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วว่าเครือวันนะดูนะนี่เป็นผงคุกลักเลยนะครับผมเป็นผงคุกลักแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นี่นี่ดูดิ นี่ดูนะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะองค์นี้สวยนะเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์จัมโบ้นะ องค์นี้สวยมากๆเลยองค์นี้ผมขอห้าร้อยนะครับผมนี่ดูการวางมือนะดูการวางมือการแตกลานของนี่ของของอ่าเขาเรียกอะไรของผงนะ ของพระนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะองค์นี้สวยเลยนะนี่สวยจริงๆองค์เนี้ยองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สองนะต่อไปองค์ที่สามองค์ที่สามนี่ผมได้ปิดตาวัดห้วยจระเข้มานะครับผมนี่เป็นวัดเป็นพิมพ์วัดห้วยจระเข้นะนี่มีจานนะครับผมมีจานทั้งองค์เลยนะมีจานทั้งอันเลยนะนี่จานนี้ก็แผ่วๆแล้วนะนี่เป็นพระสภาพผ่านการใช้อยู่บ้างนะครับผมนี่แบบนี้นะอันนี้มีจานนะครับผมมีจานนะนี่นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะมีจานนะครับผมแต่ว่ามันจานมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะแต่มีนะครับผม นี่ผมรับปากเลยว่ามีนะครับผมนี่นะนี่ตรงท้องนี่ก็ยังเห็นอยู่นะถ้าส่องเองจะเห็นชัดเลยนะ องค์นี้เนื้อเก่าดีนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามนะ ต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่นี่ผมได้หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะอันนี้จับกรอบเงินแท้นะครับผมจอบเงินกรอบเงินนี่แท้เลยนะกรอบเงินนี่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นกรอบเงินแท้นะครับผมนี่แกะลายนะครับผมแกะลายด้วยมือแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆเลยนี่ดูผมให้ดูกรอบก่อนนะนี่กรอบแท้แน่นอนนะครับผมนี่แล้วก็ดูพระนะครับผมพระนี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่พระสวยเดิมมากๆเลยนี่ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมที่สวยมากๆเลยนะนี่สวยจริงๆครับผมนี่ไม่สวยเขาคงไม่เลี่ยมเงินนะนี่ผมได้มาแบบนี้นะ นี่ดูนะดูหูดูด้านหลังดินี่เม็ดนี่เม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดนี่ดูนะดูนะดูขี้บุมขี้เบ้านะโอ้โหดูเนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้นะองค์นี้สวยมากๆเลย องค์นี้ผมเอาที่หนึ่งพันกับสองร้อยนะครับผมเปิดไว้ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะต่อไปองค์ที่ห้าครับผมองค์ที่ห้านี่องค์ที่ห้านี่ก็โคตรสวยเลยนะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเป็นไม้นะครับผมเป็นเนื้อไม้นะแล้วก็มีลงรักปิดทองนะครับผมอันนี้ไม่รู้หลวงพ่อนะแต่เจ้าของบอกเป็นหลวงปู่บุญนะครับผมนี่เป็นไม้แบบนี้นะไม้แกะแบบนี้เลยนี่ อันนี้เป็นไม้แกะนะครับผมนี่ตรงนี้จะเหมือนมียันด้วยนะเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเหมือนมียันเหมือนมียันด้วยนะเนี่ย นี่นี่ขยุกขยุกนี่นะอันนี้เป็น อันนี้เป็นรักเก่ามากๆเลยนะเก่ามากๆเลยนี่เป็นเนื้อไม้ครับผมไม้แกะนะไม้แกะลงรัก ปิดทองแบบนี้นะครับผมเป็นพระปิดตาเจ้าของบอกเป็นหลวงปู่บุญนะครับผมเป็นหลวงปู่บุญนะ เป็นหลวงปู่บุญนะครับผมนี่เป็นหลวงปู่บุญนะนี่วัดกลางบางแก้วนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะเก่าสุดๆเลยนะนี่เก่าสุดๆเลยเป็นไม้แกะแล้วก็ลงรักปิดทองนะองค์นี้ผมเอาที่เก้าร้อยนะครับผมเปิดไปเก้าร้อยบาทนะองค์นี้สวยมากๆเลยต่อไปองค์ที่หกนะครับผมองค์ที่หกนี่ผมได้พระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นี่ตัดปีกกว้างนะครับผมตัดปีกกว้างนะแต่ว่าเส้นบังคับพิมพ์เขาจะอยู่นี่ตกตรงนี้พอดีเลยนะครับผมนี่ตกตรงกลาง ตรงช่วงแขนนี่พอดีเลยนะครับผมนี่นี่เส้นบังคับพิมพ์นะแต่ว่านี่เขาตัดปีกกว้างนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่ไหมนี่เส้นบังคับพิมพ์นะดูดูดูเม็ดมวลสารก่อนนะนี่เม็ดมวลสารก็สวยๆนี่แบบนี้เลยนะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เส้นบังคับพิมพ์มันตกตรงนี้พอดีนะแต่เขาตัดปีกกว้างนะ นี่ดูเส้นดูดู ดูเม็ดผงขาวๆนะครับผมขาวขุ่นๆนะครับผมไม่ได้ขาวจั๊วนะขาวขุ่นๆขาวแบบมีมวลสารนะ นี่ฐานด้านล่างนี่จะเป็นร่องๆตรงกลางนะครับผมเป็นธรรมชาติเลยนะองค์นี้สวยอยู่นะ องค์นี้สวยๆสวยๆเดิมๆเลยนะนี่นี่นี่ดูนะดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยเอาที่สี่ร้อยก็แล้วกันนะผมเอาสี่ร้อยนะองค์นี้สวยจริงมีหูด้วยนะนี่หูขึ้นด้วยนะนี่มีหูขึ้นด้วยนะนี่ตะแคงนะจะมีหูหูแบบนี้มีหูขึ้นนี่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 แบบนี้นี่หูขึ้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่หกต่อไปองค์ที่เจ็ดครับผมองค์ที่เจ็ดนี่ผมได้พระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมเป็นพิมพ์เกศบัวตูม เจ้าของบอกเกศบัวตูมนะครับผมนี่ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นพิมพ์เจดีนะแต่เจ้าของบอกเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมนี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่โอ้โหสวยๆเดิมๆเลยนะนี่ก็เป็นพระเดิมๆบ้านๆเนี่ยนะนี่ดูเม็ดมวลสาร อันนี้เป็นพระบ้านๆเนี่ยนะนี่นี่นี่เม็ดมวลสารแบบสวยๆเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยนะนี่นะ นี่สวยเดิมแบบนี้เลยองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมองค์ที่เจ็ดนี่แบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผม องค์นี้ผมเอาที่ สี่ร้อยก็แล้วกันครับผมเอาสี่ร้อยนะองค์นี้สวยจริงๆเลยโอ้โหหน้าอกนี้ล่ำมากเลยเอาที่สี่ร้อยครับผมต่อไปองค์ที่แปดครับผมองค์ที่แปดนี่ผมได้นางพญาพิษณุโลกมานะองค์นี้โคตรสวยเลยนะนี่โคตรสวยเลยนะองค์นี้สวยมากๆเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อเลยก็แล้วกันนี่ดูเนื้อก่อนนี่โอ้โหดูเนื้อดิ ดูเนื้อนะครับผมแดงแบบแดงแบบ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 อิฐแดงครับผมแดงแบบอิฐแดงนะเป็นพิมพ์ขอบโค้งนะอันนี้เป็นนางพญาพิษณุโลกนะครับผมองค์นี้สวยมากๆนะองค์นี้สวยมากๆแต่ไม่มีกรอบนะ กรอบไม่มีนะครับผมกรอบกระจกมันแตกนะผมเลยแกะออกไปแล้วนะนี่ นี่แต่ดูนะโอ้โหดูเนื้อดินี่โคตรสวยเลยนะครับผมองค์นี้สวยมากๆอันนี้สวยสุดๆเลยนะครับนี่สวยจริงองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมองค์นี้ผมขอห้าร้อยนะต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้านี่ผมได้พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินกู่ท่ามะไฟนะครับผมอันนี้เป็นพ่อเงินกู่ท่ามะไฟนะครับผมกู่ท่ามะไฟนะนี่คนไหนเล่นเล่นฤาษีหลวงพ่อเงินเล่นสังกระจายหลวงพ่อเงินแล้วก็เล่นพระพิฆเนศหลวงพ่อเงินนะเขาจะรู้นะอันนี้จะเป็นพายเงินแบบนี้เลยนะเป็นพายเงินแบบนี้เลยในองค์นี้สวยมากเลยนะองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยองค์นี้สวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับผมนี่ใครใช้แทนหลวงพ่อเงินได้นะครับผมนี่นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะเป็นหลวงพ่อเงินอกกู่ท่ามะไฟนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ สวยและเดิมแบบนี้เลยนี่นี่ องค์นี้สวยจริงครับผมเก่าองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะอันนี้เดี๋ยวผมขอเอาใส่ตลับนิดนึงนะครับผม นี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผม เอาใส่ตลับไว้หน่อยเดี๋ยวมันจะหายซะแล้วนี่แบบนี้เลย นี่ครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบครับผมองค์ที่สิบนี่เป็นพระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จอันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะนี่ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะมันจะมีรอย มันจะมีรอยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนรอยเขาทับถมกันนะแต่อันนี้เป็นคราบกู่นะอันนี้เป็นคราบกู่ยังมีคราบกู่แบบนี้นะแต่มีร่องรอยของพระสมเด็จที่ทับอีกองค์หนึ่งนะครับผมเหมือนจะทับถมกันอยู่ในกู่นะครับผมนี่แบบนี้นะนี่นี่นะพระจะเป็นผิวผิวแบบนี้เลย ผิวตามผิวนี่จะเป็นเหมือนผิวอ่าเขาเรียกผิวอะไรเหมือนหนามกระเบนนะครับผมนี่ เหมือนตัวตัวเอ่อตัวปลากระเบนอะไรครับผมนี่หางกระเบนอะไรเนี่ยนี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้สวยอยู่นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยนะนี่ดูในรอยรอยสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะนี่มีคราบผูกเก่าๆแบบนี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับผมองค์ที่สิบเอ็ดนี่ก็เป็นพระสมเด็จนะเป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งองค์นี้ก็สวยนะองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งนะนี่ดูนะนี่ผมดู เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่แกะได้ไหมอันนี้น่าจะแกะได้อยู่นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะอันไหนแกะได้ผมแกะให้ดูเลยจะได้ชัดเจนนะครับผมนี่ดูนะเกล็ดเกล็ดสะบัดหน่อยๆแบบนี้เลยนะนี่ดูนะดูเม็ดโหเม็ดมวลสาร สวยๆครับ เม็ดมวลสารสวยๆครับผม สวยๆเดิมๆครับนี่โอ้โหสวยจัด นี่ผมให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็สวยนะนี่ดูด้านหลังนะครับผมนี่ เป็นธรรมชาตินะครับผมเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับผมนี่องค์นี้สวยเลยองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยก็แล้วกันนี่มีกรอบพร้อมเลยนะนี่กรอบกรอบเก่ามันมีอยู่นะผมเลยเอาใส่เข้าไปนะองค์นี้เอาที่สี่ร้อยนะองค์ที่สิบเอ็ดนะต่อไปองค์ที่สิบสององค์ที่สิบสองนี่ผมได้พระร่วงเปิดโลกมานะครับผมเป็นเปิดโลกนะอันนี้เป็นเป็นเลี่ยมเงินนะครับผมเงินผสมนะเงินประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ เงินนี่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ใช่เงินเก้าสิบนะเงินหกสิบนะครับผมแต่เป็นเงินนะเป็นเงินแบบนี้นะครับผมเขาเรียกเงินผสมนั่นแหละครับผมอันนี้เป็น อันนี้เป็นพระอ่าเขาเรียกอะไรเปิดโลกนะครับผมของกำแพงเพชรนะนี่เปิดโลกองค์นี้เป็นสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะสวยเดิมแบบนี้เลย สวยเดิมแล้วก็เก่าแบบนี้นะครับผมนี่เขาเลี่ยมเงินมาอย่างดีเลยนะนี่นะองค์นี้สวยเดิมๆเลยองค์นี้ผมเอาที่มีพร้อมเลี่ยมเลยเอาที่ห้าร้อยนะครับผมเปิดเอาที่ห้าร้อยบาทนะต่อไปองค์ที่สิบสามองค์ที่สิบสามนี่ผมได้พระ พระท่ากระดานนะครับผมเป็นพระท่ากระดานอันนี้เขาเรียกเกศอะไรนะเกศรัศมีไม่ใช่เกศอะไรไม่รู้จำไม่ได้เจ้าของบอกอยู่ครับผมนี่มันจะมีเกศแบบนี้แล้วก็จะมีปีกปีกตรงเกศนี้อีกทีหนึ่งนะ นี่ครับผมนี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะอ่าเป็นพิมพ์แบบนี้หายากอยู่นะครับผมหายากอยู่นะแล้วก็ดูนะ ดูนะครับผมโอ้โหแตกลายงาแบบนี้เลยโอ้โห สวยๆเดิมๆจัดๆแบบนี้เลยนะนี่นะครับผมอันนี้มีลงรักด้วยนะครับผมนี่ลงรักเก่าๆสวยๆเลยนี่ องค์นี้ผมเอาที่โอ้โหองค์นี้สวยจัดเลยนะองค์นี้ผมขอที่หกร้อยนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะนี่พระชุดนี้ผมได้มาค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะแต่สวยมากๆเลยสมบูรณ์สุดๆองค์นี้ผมเอาที่หกร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่ สิบสามนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบสี่องค์ที่สิบสี่นี่ผมได้พระอันนี้มาครับผมอันนี้ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะแต่ในหนังสือมันมีนะผมไม่รู้เรียกไม่ถูกแต่อันนี้เนื้อมันจัดมากเลยนะครับผมนี่เนื้อมันๆเลยนะจัดๆเลยนะครับผมนี่จัดจริงๆ จัดแล้วก็เก่าๆแบบนี้เลยครับผมนี่โอ้โหเนื้ออย่างกับนางพญาพิษณุโลกเลยครับผมนี่แบบนี้เลยนี่โอ้โหเก่าสุดๆเลยนะ เก่ามากๆเลยนะนี่อันนี้เขาไม่รีไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันนี่แบบนี้นะ นี่ครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผมนี่แบบนี้นะมีแบบนี้เขาสร้างมาแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่ เอาที่สี่ร้อยก็แล้วกันนะผมองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะต่อไปองค์ที่สิบห้าองค์ที่สิบห้านี่เอาเป็น เอาเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกกันแล้วกันนะผมปืนแตกองค์นี้สวยๆเดิมๆนะเป็นพิมพ์เสียนโตนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อเหลืองนะครับผมดูเนื้อเหลืองนะนี่ขนาดเหลืองเป็นเนื้อเหลืองนะนี่ขนาดเนื้อเหลืองนะ นี่ดูดูนะดูหูนะดูการแต่งข้างนะครับผมนี่แบบนี้นะดูดูผิวนะผิวจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับผมความเก่านะเป็นความเก่าของพระเลยนะครับผมนี่นะดูคราบดูไข่ดูนี่ดูนะองค์นี้สวยมากๆเลยนะนี่ปืนแตกนี่ใครชอบเก็บปืนแตกนะครับผมนี่องค์นี้นี่นำเสนออีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผม เอาสี่ร้อยนะองค์ที่สิบห้าต่อไปองค์ที่สิบหกองค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกนี่ผมได้หลวงพ่อทบเก้าสี่นะครับผมเก้าเก้าสี่นะหลวงพ่อทบเก้าสี่นะองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับผมไม่มีโค้ดนะองค์นี้สวยสวยเดิมๆเลยนะไม่มีโค้ดนะครับแต่สวยเดิมๆนะดูหน้าเขานะครับผมดูหน้าแล้วดูประคำเด้งๆนะในประคำประคำเด้งๆตัดๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นนี่เป็นเป็นทอแหลมนะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อทบพิมพ์ทอแหลมนะครับผมเป็นทอแหลมนะแล้วก็ตูดนี่เขาจะตัดแบบนี้ตัดเป็นแอ่งๆนะเดี๋ยวผมให้ดู ตัดแล้วจะเป็นแอ่งแอ่งนิดๆนะเนี่ยเนี่ยเป็นแอ่งแบบนี้นะครับผมนี่ตัดแล้วจะเป็นแอ่งแอ่งแบบนี้นะเป็นความเป็นการยุบนะเป็นการยุบนะครับผมองค์นี้สวยมากๆเลยนะนี่สวยเดิมๆเลยนะไม่มีโค้ดนะราคาเขาเล่นกันไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ก็พุทธคุณดีนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทครับผมต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะครับผมองค์ที่สิบเจ็ดนี่ องค์ที่สิบเจ็ดนี่อันนี้เป็น อ่าเป็นพระปิตาครับผมเป็นพระปิตาหลวงพ่อแก้วนะนี้เป็นกรอบเงินผสมนะครับผมเป็นกรอบเงินผสมนะนี่กรอบเงินผสมแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่ดูนะครับผมอันนี้มันจะมีค่าแบบนี้นะนี่จะเป็นลงรักแดงนะลงรักแดงนะครับผมนี่นี่แบบนี้เลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะเป็นหลังแบบนะครับผมเป็นหลังแบบแบบนี้นะครับผมนี่เป็นหลังแบบเลยนะนี่ นี่เป็นหลังแบบนะนี่องค์นี้สวยเลยนะนี่จะเป็นพิมพ์คล้ายๆแบบนี้เลยเลยจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่นะ นี่แบบนี้เลยนะตรงนี้ผมเอาหกร้อยนะองค์นี้มีกรอบขอหกหกร้อยบาทนะครับผมองค์ที่สิบเจ็ด ต่อไปองค์ที่สิบแปดองค์ที่สิบแปดนี่ผมได้ พระหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะครับผมองค์นี้เป็นพระล้างมานะ เป็นพระล้างมานานแล้วนะครับผมนี่เขาล้างดูเม็ดนะนี่ดูเม็ดผงนะเอ้ยไม่ใช่เม็ดผงเม็ดขี้เบ้าดำๆนะครับผมเขาล้างดูเม็ดขี้บุมขี้เบ้าแบบนี้นะแต่สวยมากๆเลยองค์นี้ องค์นี้กำลังหากรอบเงินใส่นะถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวหากรอบเงินใส่นะครับผมถ้าขายได้ก็ให้ลูกค้าหรือให้ พี พี เอฟ ซี ไปก่อนนะองค์นี้ดูเนี่ยดูขี้เบ้านะครับผมนี่ล้างเห็นขี้เบ้าแบบชัดเจนนะเหลืองอมเขียวแบบนี้นะ องค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับผมองค์ที่สิบแปดนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบเก้าองค์ที่สิบเก้านี่เป็นหลวงพ่อเงินกันแล้วกัน เป็นหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับผมเป็นพิมพ์สี่ชายนะเอานี้เอาเนื้อออกเหลืองนะครับผมเนื้อออกเหลืองแบบนี้นะเหลืองอมเขียวแบบนี้ดูตะเข็บข้างนะองค์นี้สวยนะสี่ชายองค์นี้สวยมากๆเลยนะอ้วนล่ำสวยมากๆเลยนี่อ้วนล่ำสวยนะครับผมดูตูดสวยนะครับผมตูดตูดนี่แบบ สวยๆเลยนะนี่ดูตะเข็บนะดูตะเข็บจมูกโด่งๆครับผมนี่องค์นี้สวยมากเลยองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะองค์ที่สิบเก้านะต่อไปองค์ที่ยี่สิบยี่สิบนี่เอาเป็นเป็นพระ พิมพ์นิยมครับผมเป็นพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับผมพิมพ์นิยมบีองค์นี้สวยมากเลย พิมพ์นิยมบีองค์นี้สวยเลยนะครับผมดูสาแดงขึ้นทั้งองค์นะนี่ นี่ดูนะเป็นพระเดิมๆเป็นพระบ้านๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับผมนี่เอาสี่ร้อยบาทองค์นี้สวยสวยเดิมๆแบบนี้ เอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะองค์ที่ยี่สิบนะ องค์ที่ยี่สิบเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นี่เอาสี่ร้อยนะครับผมนี่เอาสี่ร้อยบาทนี่สี่ร้อยครับผมองค์ที่ยี่สิบต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับผมยี่สิบเอ็ดนี่ผมได้พระหลวงปู่ทวดนะเอาเป็นหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดบ้างกันแล้วกันนะนี่หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะองค์นี้เอาสี่ร้อยครับผมนี่ นี่นะดูดูไข่นะ ดูไข่ไข่ว่านนะครับผมไข่ว่านนะ บางบางองค์พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมบางทีก็เราก็อ่าความรู้ก็อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะความรู้อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะบางทีก็ต้องถามถามเจ้าของเขานะบางทีเจ้าของเขาก็รู้บ้างไม่รู้บ้างครับผมก็ไปพี่ดูเอากันอีกทีก็แล้วกันเนาะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี่ผมได้ตะกรุดมานะตะกรุดนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับผมเป็นยุคต้นนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทบยุคต้นนะครับผมนี่องค์นี้ยุคต้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะดูก่อนครับผมนี่โอ้โหดูเนื้อดิ โอ้โหดูเนื้ออันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับผมเป็นยุคต้นนะนี่เป็นยุคต้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่เป็นหลวงพ่อทบยุคต้นเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่เป็นพระสภาพใช้เลื่อมๆแบบนี้ดู ดูนะดูทองแดงครับผมนี่ดูทองแดงก็รู้แล้วครับผมความเก่านะเดี๋ยวให้ดูด้านด้านอีกหัวหนึ่งครับผมนี่นี่แบบนี้นะ ดอกนี้ผมเอาตะกรุดตะกรุดหลวงพ่อทบนี่ผมเอาที่หนึ่งพันนะครับผมเปิดที่หนึ่งพันบาทนะครับผม ดอกนี้เอาที่หนึ่งพันบาทนะองค์ที่ยี่สิบสองนะต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามครับผมยี่สิบสามยี่สิบสามนี่เป็นตะกรุดน่าจะเป็นหลวงพ่อกันนะ เป็นหลวงพ่อกันวัดพระญาติหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเป็นหลวงพ่อเอี่ยมนี่แหละครับผมนี่ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจลืมถามเจ้าของเข้ามานะแต่แต่เก่ามากเลยนะนี่ได้มาที่เดียวกันนะผมได้มาทั้งหมดสามดอกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกันนะนี่ผมว่านี่แบบนี้นะคนคนไหนดูเป็นหลวงพ่ออะไรก็ดูได้นะนี่ตะกรุดตะกรุดบ้านอันนี้สามดอกนี้เก่าสุดๆเลยนะในเก่าสุดๆเลยนี่ นี่ผมเอาลงให้ดูสามดอกนะครับผมนี่เอาให้ดูสามดอกเลยนี่องค์นี้สวยจัดเลยองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่ง องค์นี้อ่าดอกจะเล็กกว่าหลวงพ่อทบนิดนึงนะองค์นี้ผมเอาที่แปดร้อยนะครับผมเปิดไว้แปดร้อยบาทนะ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับผมต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะครับผมเป็นหลวงปู่ศุกร์ปากคลองมะขามเท่านะนี่เป็นตะกั่วล้วนนะครับผม เป็นตะกั่วล้วนแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่เป็นตะกั่วเก่าๆแบบนี้นี่แบบนี้นี่แบบนี้เลยนะเป็นตะกั่วเก่าและแผ่นจะหนาๆแบบนี้นะครับผมจะเป็นตะกั่วทุบนะ เดี๋ยวผมให้ดูลายก่อนก็แล้วกันนี่ลายเคขบฟันนะนี่ดูนะ องค์นี้เก่าๆเลยนะนี่ลายขึ้นลงขึ้นลงเหมือนไอ้เคขบฟันแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย องค์นี้สวยๆเดิมๆอันนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์ปากคลองมะขามเท่านะครับผมเจ้าของบอก เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุกร์ปากคลองมะขามเท่านะดอกนี้ผมเอาที่ดอกนี้สวยมากๆเลยผมขอที่เก้าร้อยนะครับผมเปิดไว้เก้าร้อยบาทนะตะตะกรุดชุดนี้ผมซื้อมาโคตรโคตรดีเลยนะครับผมโคตร โคตรเก่าครับผมต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าครับผมองค์ที่ยี่สิบห้านี่เป็นพระสมเด็จครับผม พระสมเด็จเป็นพิมพ์ใหญ่นะอันนี้จะบิ่นบนนิดนึงนะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะจะบิ่นบนนิดนึงนี่แบบนี้นะแต่เนื้อนี่กลับหมดแล้วนี่เนื้อเป็นสีเดียวกันไปแล้วนี่ องค์นี้ก็สวยนะองค์นี้มีค่าแป้งด้วยนะครับผมองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผม เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่ดูนะนี่โอ้โหดูข้างนะครับผมนี่ข้างเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห แบบนี้เลยนะบ้านนี้สวยๆเลยนะบ้านนี้ผมได้ตะกรุดสวยๆมาหลายดอกนะ ได้มาหลายดอกนะครับผมนี่แบบนี้เลยสวยๆเลยนี่ดูนี่ดูผงนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะองค์ที่ยี่สิบห้าเอาสี่ร้อยครับผม ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหกยี่สิบหกนี้เป็นพระสมเด็จกันแล้วกันอันนี้ไม่รู้วัดนะ หรืออาจจะเป็นวัดอ่าวัดอ่าวัดระฆังก็ได้นะแต่ว่าเนื้อมวลสารนี่โหดูมวลสารก่อนเดี๋ยวผมส่องให้ดูมวลสารก่อนนี่เดี๋ยวเนี่ยมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ดสีฟ้าเม็ดใสๆเนี่ยแบบนี้ครับผมมีเม็ดใสๆเม็ดเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหมวลสารเยอะมากๆครับผมเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดฟ้าเม็ดส้มเม็ดเหมือนเหมือน เหมือนเนื้อก้นครกเลยครับผมนี่เหมือนเนื้อก้นครกอะครับผมนี่แบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นวัดระฆังหรือเปล่านะแบบนี้ผมเนื้อแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งได้มาองค์แรกนะครับผมนี่แบบนี้เพิ่งได้มาองค์แรกนะ แต่เนี่ยแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยแบบนี้ได้มาองค์แรกเลยนะนี่เนื้อแบบนี้เนี่ยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยองค์นี้ผมเอาที่ สวยๆไม่รู้เนื้อสวยดีเอาที่เท่าไหร่ดีเอาสี่ร้อยก็แล้วกันองค์ที่ยี่สิบหก ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่ผมได้จอบเล็กหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์แข้งติด จอบเล็กพิมพ์แข้งติดนะครับผมองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งนะอันนี้โอ้โหเหลืองอมเขียวแบบนี้เลย เนื้อเหลืองเหลืองอมเขียวเขียวเนี่ยแต่หล่อหล่อห่วงไม่สวยห่วงไม่เต็มนะนี่ห่วงเป็นแหว่งไปแบบนี้นะนี่นี่เป็นพระหล่อนะเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับผมนี่ก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างแต่พระที่สวยลึกคมแบบนี้เลยองค์นี้เอาสี่ร้อยครับผม เป็นพิมพ์แข้งติดนะครับผมเอาสี่ร้อยครับผมนี่นี่โอ้โหสวยเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์ที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินก็แล้วกันเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้าชายก็แล้วกันพิมพ์ห้าชายพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับผมมีสร้อยสังวาลแบบนี้เป็นพิมพ์เล็กองค์เล็กนะองค์ไม่ใหญ่นะครับผมนี่ใครชอบองค์เล็กนะองค์หนักประมาณหนึ่งบาทนะครับผมหนักประมาณหนึ่งบาทนะนี่ประมาณหนึ่งบาทแบบนี้ นี่แบบนี้เขาเรียกหนึ่งบาทนะครับผมนี่แบบนี้องค์ไม่ใหญ่นะเขาเรียกหนึ่งบาทนะ นี่ผมเรียกตามเจ้าของเขาเลยนี่เจ้าของเขาเรียกหนึ่งบาทครับผมนี่องค์นี้สวยนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะเนื้อออกแดงแล้วนะออกออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะความเก่าองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ แปดนะครับผมต่อไปองค์ที่ยี่สิบเก้าครับผมยี่สิบเก้านี่ผมได้พังงั่งครับผม พังงั่งนะครับผมเกตดาบครับผม อันนี้เป็นพังงั่งเกตดาบนะครับผมเจ้าของเขาบอกเป็นพังงั่งเกตดาบนะ นี่แบบนี้นะแต่ผมดูเหมือนพระชัยนะผมไม่แน่ใจพระชัยหรือพระงั่งนะครับผมแต่ผมให้ส่องให้ดูเนื้อก่อนก็แล้วกันนี่เนื้อเก่าสุดๆเนื้อเก่าสุดๆนะเป็นเนื้อเหมือนขันลงหินไปแล้วนะครับผมเหมือนเหมือนบาทเก่าอ่ะเหมือนหินอ่าเหมือนเหมือนบาทเก่าอ่ะบาททองเหลืองเก่าครับผมนี่เป็นทองเหลืองเก่าๆนะเป็นทองเหลืองเก่าแบบนี้เลยนะ นี่ทองเหลืองเก่าๆซีดๆเลยนะนี่แบบนี้นี่เหมือนขันลงหินนะครับผมนี่ นี่บางคนก็เรียกขันลงหินนั่นแหละครับผม นี่แบบนี้นะองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะองค์นี้สวยจัดเอาที่ เอ่ออันนี้ผมเอาที่หกร้อยนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะองค์ที่ยี่สิบเก้านะต่อไปองค์ที่สามสิบ สามสิบนี่ได้รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกๆเขานะนี่รูปหล่อนี่หายากอยู่นะ แล้วก็เนื้อแบบนี้ยิ่งหายากเลยนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อไปนะวัดกำแพงนะครับผมนี่ แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยๆเดิมๆนะนี่นี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่โอ้โหสวยจัดองค์นี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้สวยเลยนะถือว่าสวยเลยนะครับผมนี่หล่อโบราณเป็นหลวงพ่อไปนะเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่สามสิบต่อไปองค์ที่สามสิบเอ็ดครับผมสามสิบเอ็ดนี่เป็นหลวงพ่อเงินก็แล้วกันเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมโอ้ยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ก็สวยมากเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่เนื้อแดงแป๊ด นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสาแดงขึ้นทั้งองค์ครับผม นี่อย่างก็คนเป็นผื่นเลยครับผมเป็นผื่นแดงเลยครับผมนี่ดูเนื้อย่นย่นเลยนะ เนื้อย่นย่นเก่าๆนะครับผมหล่อย่นย่นเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่ดูนะโอ้โหสวยจัด นี่แบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้สวยนะองค์นี้สวยบ้านๆนะครับผมเป็นภาพบ้านๆเลยนะ เอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดต่อไปที่สามสิบสองสามสิบสองนี่ผมได้ อ่าเป็น อ่าอันนี้อะไรท่ากระดานอีกองค์นึงนะครับผมอันนี้ท่ากระดานเกศคดนะครับผมเกศจะคดคดเอียงๆนิดๆนะแต่เกศจะยาวนี่จะยาวแบบนี้นะเอียงนิดหน่อยแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านหลังก่อนนี่ดูสนิมนะครับผมเป็นสนิมแดงนะครับผมนี่กู่ศรีสวัสดิ์นะครับผมนี่กู่ศรีสวัสดิ์สนิมแดงแบบนี้นะเจ้าของบอกกู่ศรีสวัสดิ์นะครับผมนี่ จะมีหลายกู่นะกู่ลั่นทมกู่ศรีสวัสดิ์กู่อะไรไม่รู้หลายกู่ผมจำไม่ได้หรอกผมจำกู่ไม่ได้หรอกแต่ว่าเป็นท่ากระดานเก่าๆแบบนี้ก็แล้วกันนี่ท่ากระดานเก่าๆแบบนี้ก็แล้วกันตรงนี้ผมเอาหกร้อยนะครับผมองค์นี้ผมเอาหกร้อยบาทนะองค์นี้เก่าแล้วสมบูรณ์นะเก่าแล้วสมบูรณ์นะผมขอหกร้อยนะองค์นี้สนิมนี่สวยสุดๆเลยนะเอาที่หกร้อยครับผมองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะต่อไปที่สามสิบสาม สามสิบสามนี่ผมได้พระ อันนี้เขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะลืมไปแล้วกิ่งคลองตะเคียนครับผมกิ่งคลองตะเคียนนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมกิ่งคลองตะเคียนนะมีจานมือแบบนี้เขย่ามีเสียงนะครับผมเขย่ามีกิ่งนะกิ่งของตะเคียนนะครับผมเขาเรียกกิ่งของตะเคียนองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามสิบสาม ต่อไปที่สามสิบสี่ สามสิบสี่นี่เอาเป็นหลวงพ่อทวดลงอีกสักองค์ก็แล้วกันนะเป็นหลวงพ่อทวดลงอีกสักองค์ก็แล้วกันนี่หลวงพ่อทวดนี่จะเป็นปีเก้าเจ็ดนะเอาลงอีกสักองค์นี่เห็นสวยดีนะเห็นสวยเก่าดีได้มาสององค์ วันนี้ได้มาสององค์นะนี่เป็นคาบแบบนี้เลยอันนี้ปีเก้าเจ็ดนะองค์นี้เขาเอาสี่ร้อยนะครับผม เอาสี่ร้อยนะเดี๋ยวให้ดูด้านด้านข้างนี่โอ้โห นี่แบบนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนี่ นี่แบบนี้นะเอาสี่ร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่ สามสิบสี่นะครับผม ต่อไปองค์ที่สามสิบห้า สามสิบห้านี่เอาเป็น เอาเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมเป็นพระสงฆ์ผงสุพรรณอันนี้เนื้อออกเขียวนะอันนี้เนื้อออกเขียวนะแต่เป็นพระเหมือนเขาล้างมาหรือเปล่าครับผมนี่จะเอี่ยมๆหน่อยนะเหมือนกับพระเขาล้างมานะแต่ก็ดูนะดูเส้นเขาล้างดูเส้นสายลายเส้นนะดูปลายมือยังเป็นตะขออยู่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นี่ชัดเจนหมดเลยนี่นี่ดูนะนี่นี่ค่อยๆส่องให้ดูนะเขาล้างแต่ก็ดีนะชัดเจนดีนะอันนี้เป็นเนื้อออกเป็นเนื้อเขียวหินคกนะครับผมมีเนื้อเขียวหินคกแบบนี้นะวันนี้ผมเอาสี่ร้อยนะโอ้โหอันนี้ใคร โอ้โหอันนี้สวยจริงนะเนื้อเนื้อเขียวหินคกแบบนี้เลยนะนี่นะ นี่สวยสมบูรณ์จริงๆเลยนะนี่ดูมือดูการวางมือนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์ที่สามห้าต่อไปที่สามสิบหก สามสิบหกนี่เอาเป็นพระ อันนี้ก็แล้วกันเป็นพระอะไรนะเป็นพระนางพญาครับผมมีเป็นนางพญานะครับผมอันนี้เป็นสีดินอ่าเขาเรียกดินสีหม้อใหม่นะครับผมสีหม้อใหม่นะ นี่ถ้าเป็นหม้อหม้อหม้อดินโบราณมันจะเป็นสีออกอย่างนี้ครับผมเขาเรียกเขาเรียก สีหม้อใหม่นะอันนี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมนางพญาพิษณุโลกนะพิมพ์เข่าโค้งนะครับผม นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยครับผมต่อไปองค์ที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนี่เป็นพระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับผมอันนี้นะดูเส้นมาครับพิมพ์นะจะตกนี่พอดีตัดปีกกว้างหน่อยนะตัดปีกกว้างหน่อยแต่ก็สวยนะครับผมนี่ผมส่องให้ดูนะนี่นี่ ตัดปีกกว้างไม่พอจะล้างด้วยนะครับอันนี้เหมือนพระเขาล้างด้วยนะเนี่ย มันเอี่ยมนะเหมือนพระเขาล้างด้วยหรือเปล่าแบบนี้นะแต่มวลสารดีเลยนะนี่มวลสารดีแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนี่นี่ แบบนี้นี่โอ้โห แบบนี้เลยนะ นี่ องค์นี้ผมเอาที่ สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะองค์ที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปองค์ที่สามสิบแปดสามสิบแปดนี่ผมได้หลวงพ่อเงิน เป็นหลวงพ่อเงินแก่เงินแบบนี้นะครับผมแก่เงินแบบนี้หล่อโบราณนะเป็นแก่เงินแบบนี้นะ แก่เงินแบบนี้นะออกสีเงินเงินแบบนี้เลยนะนี่สีเงินในแบบนี้เลยนี่แก่เงินนะนั่น อันนี้แก่เงินแน่นอนครับผมนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะโอ้โหองค์นี้สวยอยู่แก่เงินแบบนี้เอาสี่ร้อยครับผม มีองค์เดียวนะได้มาองค์เดียวเอาสี่ร้อยครับผมองค์ที่สามแปดต่อไปองค์ที่สามสิบ เก้าครับผมสามสิบเก้านี่ผมได้พระ สมเด็จเป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะนี่นะนี่เขาใส่ถุงซีลยังไม่ได้แกะเลยนะผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน นี่ถุงซีลมาแบบนี้เลยยังไม่ได้แกะเหมือนกันนี่เขาใส่ถุงซีลแล้วก็ดูผิวนะ นี่ผิวจะเป็นเนอะๆเหมือนหางกับอ่าเป็นผิวมันเป็นผื่นๆแบบนี้เลยนะนี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมๆแบบนี้เลย นี่ แบบนี้สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะนี่ นี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาที่สี่ร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะต่อไปองค์ที่สี่สิบสี่สิบนี่เอานางพญาเนื้อแดงๆบ้างนะเอาเนื้อแดงๆบ้างเนาะนี่เนื้อแดงๆแป๊ดๆเลยนี่เนื้อแดงสวยๆเลยนี่นี่เนื้อแดงสวยๆแบบนี้เลยนี่ เนื้อแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ใครชอบเนื้อสีแบบนี้นะครับผมนี่สีแบบนี้เป็นสีแก่งๆนะสีเก่าๆสีแก่งๆแบบนี้นะครับผมนี่สีจำนี่เป็นฉ่ำๆแก่งๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะองค์นี้เนื้อสวยมากๆเลย อันนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมองค์ที่สี่สิบนะต่อไปองค์ที่สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดนี่ก็เป็นพระสมเด็จนะอันนี้ก็อันนี้ก็สวยนะแต่เป็นเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับผมเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะองค์นี้ก็สวยเนี่ยผมส่องให้ดู อันนี้ดูเม็ดมวลสารนะนี่ดูนะขาวๆนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นเม็ดพระทุมพระธาตุอะไรนะครับผมขาวๆแบบนี้นะอันนี้เป็นพระเอี่ยมๆเลยนะนี่ไม่แน่ใจเขาล้างมาหรือมันเป็นพระสภาพใช้นะครับผมนี่ดูเม็ดมวลสาร นี่แบบนี้นะผมให้ดูด้านข้างนะนี่โอ้โหดูดิ นี่แบบนี้นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะโอ้โห สวยจัดเลยนะ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหดูด้านข้างนะนี่เป็นธรรมชาติจริงจะให้ดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็เป็นธรรมชาตินะนี่เป็นพระแบบ แต่เนื้อแบบนุ่มๆเลยนะเนื้อหนึกๆนุ่มๆแบบนี้นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมต่อไปองค์ที่สี่สิบสองสี่สิบสองเนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินกันแล้วกันเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์สามชายองค์นี้ก็สวยองค์หนึ่ง องค์นี้สวยคมๆเลยนะนี่ดูนะนี่ผมก็ค่อยช้าๆให้ดูนะครับผมความคมนะดูสังกติความคมนะครับผมนี่พระหล่อโบราณมันจะคมคมแบบนี้ หล่อแบบแหลไอหล่อแบบคมแบบพระหล่อโบราณนะครับผมไม่ใช่คมแบบเหรียญนะคมแบบเหรียญก็ตั้งหากนะครับผมนี่ที่ว่าคมคมนี่มันคมแบบหล่อโบราณนะครับผมหล่อโบราณดูนี่ดูก้นนี่เป็นธรรมชาตินี่ขนาดนี้ นี่แบบนี้นะโอ้โหเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยดูดิดูหน้าดินี่องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สี่สิบสองต่อไปองค์ที่สี่สิบสามองค์สุดท้ายเอาเป็นผงสุพรรณกันแล้วกันเป็นผงสุพรรณกันแล้วกันในผงสุพรรณหน้าแก่กันแล้วกัน องค์นี้ก็เป็นเอออันนี้ไม่ผมว่าน่าจะเป็นหน้าหนุ่มหน้ากลางอะไรบ้างในแบบนี้ นี่แบบนี้นะไม่รู้เป็นหน้ากลางหรือเปล่าเพราะว่าหน้าเขาจะจะเล็กๆหน่อยครับผมนี่จะเล็กจะเล็กๆหน่อยไม่น่าไม่แน่ใจว่าหน้าหนุ่มหรือหน้าอะไรนะ นี่แบบนี้นี่ผมก็ดูพิมพ์ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะนี่ต้องอาศัยลูกค้าบ้างครับผมแล้วก็อาศัย อาศัยเจ้าของพระด้วยครับผมนี่แบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นหน้ากลางหรือเปล่า นี่แบบนี้เอาเอาเป็นว่าหน้านี้เอาผมเอาสี่ร้อยก็แล้วกันนี่คนไหนดูเป็นหน้าอะไรก็ ก็ตัดสินใจได้นะครับผมพิจารณาเอานะเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์สุดท้ายนะองค์ที่สี่สิบสามนะครับผมวันนี้หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะวันนี้เอาสี่สิบสามองค์นะครับผมวันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่องขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ